พูดคุยหลังดูเรื่อง เดอะสโตน พระแท้คนเก๊จบนะคะ บอกก่อนเลยว่าอันนี้เนี่ยมี spoil นะ เพราะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วก็ไคลแม็กซ์ไม่ค่อยรู้เรื่องพระเครื่องเท่าไหร่แต่ว่าเคยตัดงานที่เป็นแบบตัดงานข่าว ก็จะพอรู้จักเซียนพระที่มีชื่อเสียงบ้างในเรื่องเนี่ยก็โผล่กันมาเต็มเลยนะคะ แบบเซียนพระดังๆหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ พอดูองค์ประกอบทั้งหมดดูจนจบครบเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าภาพยนตร์เนี่ยมันมีความคล้ายๆหนังของกายริชชี่เหมือนกันนะ เรื่องThe Snatch ปี 2000 ทุกคนเคยไม่รู้ว่ามีใครเคยดูเรื่องนี้ไหมนะ มันให้กลิ่น feel ประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความที่ element เนี่ยมันเป็น element เกี่ยวกับพระเครื่องที่มันมี detail อะไรที่น่าเอามาเล่นน่าเอามาขยี้อยู่ในไว้แบบนี้อาชญากรรมแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันส่งเสริมกันอะมันทำให้หนังไทยที่พูดถึงเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้ mass มากเพราะมันมีกลิ่นประมาณแบบหนังของกายริชชี่อะไรเงี้ยมีความแบบสับขาหลอกนู่นนั่นนี่บวกกับ element ความไทยๆประเด็นวงการพระเครื่องอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า มันเป็นการผสมผสานที่ดี โดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันเยอะ ขอเสริมตรงนี้นิดเดียวด้วยความที่หนังมันมาในธีมแบบใครแท้ใครเก๊ใครจริงใครหลอกเนี่ยในวงการเนี้ยความน่าเชื่อถือมันก็สูง ไปเจอเซียนดีไม่ดีอะไรเนี่ยเราก็ต้องมี background พื้นเพของตัวเองอะในการที่จะดูอะว่าจะเชื่อใจได้ไหมในแง่ของโลกความเป็นจริงในธุรกิจนี้ที่เงินมันสะพัดมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเสริมให้หนังดู real โดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันเยอะ หนังมันสร้างบรรยากาศให้เราเนี่ยรู้สึกว่าคนในเรื่องเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจได้เลยสักคนอ่ะเดี๋ยวขอเข้าเรื่องของตัวเนื้อเรื่องสักนิดนึงพอช่วงไคลแม็กเนี่ยไอซีนที่ว่ารวมกันในร้านพระเครื่องเนี่ย มันจัดฉากกันมาหรือว่ามันพูดกันที่ว่าเถียงกันในเรื่องเนี่ยมันก็คิดได้สองแง่ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริง หรืออาจจะไม่จริง ทีนี้พอมันมีฉากที่มันยิงกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วทุกคนตุยหมดคือจะแขวนพระอะไรมาก็คือตุย เพราะฉะนั้นนะตัดเรื่องพุทธคุณในเรื่องของการแบบเป็นเกราะกำบังเกราะกันกระสุนตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าในเรื่องก็คือแบบล้อเลียนไปแล้วว่าแบบมึงห้อยอะไรอ่ะมึงก็นั่นแหละลงไปนอนอยู่ข้างล่างเหมือนกันทุกคน แต่ทีนี้นะความน่าสนใจก็คือ element สุดท้ายช็อตสุดท้ายที่เรื่องมันขมวดรวมมาเนี่ย อย่างตัวละครของคุณเซ้งเนี่ยนะคะเขาก็บิวมาตั้งแต่แรกว่าเป็นเซียนพระที่ฝีมือไม่เก่ง แต่ไอช็อตที่แบบฟื้นขึ้นมานิดนึงอะฟื้นขึ้นมานิดนึงแล้วมาบอกพระเอกว่าองค์นั้น เป็นเธอเธอเชื่อเปล่าว่าแท้หรือไม่แท้อ่ะเชื่อได้เหรอ หยิบไปอะเชื่อได้เหรอว่ามันแท้หรือเปล่า ถ้าคิดกันตาม fact ทุกคนในตัวละครตรงเซียนพระตรงนั้นส่วนใหญ่ก็ห้อยพระกันหมดใช่ไหมปิ้วปิ้วก็ยังจะแบบว่าลงไปนอนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องตัวละครของเจ้านายรอดเนี่ย100%อยู่แล้วไม่ได้ใช่เพราะพระหรอกเพียงแต่ว่าก็คงอาจจะแบบเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็แต่มันน่าคิดตรงช็อตสุดท้ายที่คุณเซ้งเนี่ยบอกว่าองค์นั้น เฮือกสุดท้ายองค์นั้น แล้วแม่งบิ้วมาทั้งเรื่องเลยว่าไอเนี่ยคือแม่งดูพระไม่เก่ง แล้วหยิบไปอะแท้หรือเปล่าอะทุกคนคิดว่าไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาว่ามันจริงเหรอเราจะเชื่อใจได้จริงๆเหรออะไรเงี้ยก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นเจ้าของค่ายมวยเขาก็พร้อมซื้อใช่ไหมแล้วยังไงเซียนพระแม่งตุยเย่กันไปหมดแล้วใครจะดูให้หวานหวานพูดเลย หวานแท้ไม่แท้ไม่รู้เราหวานแล้วคราวเนี้ยเป็นช่วงองค์สุดท้ายที่ทำให้เราได้มาขบคิดกันว่าพระที่ตัวเอกได้ไปเนี่ยสรุปแล้วเป็นแท้หรือเปล่า ก็น่าคิด แต่ว่าพูดในเรื่องของงานสร้าง เพราะว่ามันมีความที่เป็นประเด็นที่ทันสมัยวงการเนี้ย เราอะเป็นประเทศชาวพุทธก็จริงอะแต่ว่าถามว่าเราได้เข้าไปเช่าไปอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เรายังเชื่อมโยงได้ เรายังเข้าใจได้ว่าสิ่งที่ตัวละครหรือสิ่งที่เนื้อเรื่องมันกำลังพูดถึงเนี่ยคืออะไรพลอยก็ไม่รู้ว่าอันนี้ถ้ามีผู้รู้นะคะ อาจจะคอมเมนต์มาให้ความรู้กันได้นะเพราะไม่แน่ใจว่ามีเฉพาะพุทธเถรวาทอย่างเราหรือเปล่าที่เล่นพระเครื่อง ทางพุทธมหายานเขามีแบบพระเครื่องเล่นกันแบบนี้ไหม อันนี้พลอยไม่ทราบเลยนะคะ ก็อาจจะคอมเมนต์มาเป็นความรู้ได้นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่สนุกใช้ได้สำหรับพลอยนะ